นี่คนไทยต้องการสูงๆโควิด สิบเก้า ยังคงจะหนักต่อเนื่องนะครับไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างไร ก็คงต้องดูหลังวันที่ สาม พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์นะครับในเชิงการสังเคราะห์นะครับมันเกิดจากสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธทองลงแบบนี้ นั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดสงครามอาวุธสูงมากนะครับจับตามองให้ดีนะครับขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้วาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American นั้นก็ต้องมาก่อนเป็นประเด็นสำคัญสงครามที่ว่าถึงเนี่ยมันอาจจะเกิดในเอเชียเพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกาเอากำลังมาตรึงในเอเชียแล้วก็มีการเดินสาย ขอประเทศในเอเชียเข้าร่วมกันทำการลุมโจมตีจีนแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นปรากฏการณ์ในการต่างประเทศนะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องโควิด สิบเก้า มาดูในเชิงปรากฏการณ์กันแล้วกันนะฮะซึ่งกำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลกและจัดว่าหนักถึงหนักมากเลยทีเดียวนะครับก็ปรากฏว่าคนญี่ปุ่นก็เดือด นะครับพบทหารอเมริกันในฐานทัพโอกินาวาอาจจะกระจายโควิดสู่ชุมชน สำนักข่าว South China Morning Post นะครับได้รายงานว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กำลังลุกลามบานปลายในฐานทัพสหรัฐอเมริกาบนเกาะโอกินาวานะครับซึ่งพบ บุคลากรทางทหารของอเมริกัน และผู้ติดเชื้อนะครับไปแล้วอย่างน้อยราวหนึ่งร้อยสามสิบหกคน ก่อความขุ่นเคืองแก่ชาวบ้านในท้องถิ่น นะครับทั้งในแง่ทำลายความพยายาม การควบคุมการแพร่ระบาดและความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการติดเชื้อนำเข้าสู่ชุมชนขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับของเกาะทางใต้ของญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับ คล่ำครวญว่าเจ้าหน้าที่อเมริกันไม่ยอมให้รายละเอียดใดๆเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลย นะครับชาวบ้านบอกว่าพวกเขารู้สึกเศร้าใจและโมโห ที่มีผู้ติดเชื้อมากมายเหลือเกินในจังหวัดของพวกเขาเนื่องจากก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วพบผู้ติดเชื้อในจังหวัดเพียงคนเดียวเท่านั้นนะซึ่งมีรายงานว่า มีคนเสียชีวิตไปทั้งหมดเจ็ดคน นะครับซึ่งก็รายงานว่าคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสามสิบหกคนอยู่ในค่าย แฮนเซตซึ่งเป็นนาวิกโยธินส่งผลทำให้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบเก้าคนนะฮะ จากนั้นก็ยังมีอีกเจ็ดสิบเอ็ดเคสรวมถึงสถานีอากาศทางอากาศฟูเตมะนะครับของนาวิกโยธินอีกห้ารายนะครับแล้วก็ฐานทัพแคนาดาฐานทัพอากาศแคนาดาส่วนที่ค่ายแม็กทูเรียสนะครับ ในค่ายคินเซอร์ผู้ผู้ติดเชื้อแห่งละหนึ่งคน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คนเอเชียเนี่ย จะเป็นคนถูกระบุฮะบอกว่าเป็นคนแพร่เชื้อโน่นนี่นั่นตอนนี้ก็เป็นอเมริกันนะใครเป็นอเมริกันคนกลัวไปหมดเลยเป็นคนแพร่เชื้อ ผลการวิจัยฮะคาดคนอเมริกันนะครับจะตายสะสม หนึ่งแสนห้าหมื่น รายนะครับภายใน หนึ่ง สิงหาคมส่วนอินเดียติดเชื้อแตะ หนึ่ง ล้านคนในวันศุกร์และวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอเมริกาทุบสถิติการติดเชื้อรายวันครั้งแรกนะครับด้วยตัวเลข หกหมื่นเจ็ดพัน รายขณะที่ งานวิจัยล่าสุดคาดจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น รายในสัปดาห์หน้า ด้านสภากาชาดชี้เอเชียใต้กำลังกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดใหญ่อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอินเดียนะครับคาดว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะแตะหลัก หนึ่ง ล้านคนในวันเสาร์นะครับที่จะถึงนี้ นะครับโลกก็มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่า สิบสามจุดสี่ ล้านคนแล้วนะครับเสียชีวิตกว่า ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน คนนับตั้งแต่ อุบัติขึ้น กดดันให้หลายประเทศระงับการปลดล็อกดาวน์และบังคับใช้มาตรการ จำกัดการติดต่อทางสังคมอย่างเข้มงวดเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อินเดียกำลังมาแรงอันดับหนึ่งของเอเชีย นะครับรองลงมาก็เป็นอินโดนีเซีย ในขณะที่ฝรั่งเศสบังคับให้สวมหน้ากากในที่ร่มนะครับหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระบาดซ้ำฝรั่งเศสเป็นต้นแบบประชาธิปไตยเอาไม่อยู่นะฮะพวกเรียกร้องประชาธิปไตยฟังให้ดีฮะ สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าฝรั่งเศสจะ บังคับสวมหน้ากากป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ในสถานที่สาธารณะในร่มนะครับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปจากการเปิดเผยของรัฐบาลหลังพบนะครับสถานการณ์สัญญาณการแพร่ระบาดเพิ่มสูงขึ้นของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดเอ็มเรียมาครองประธานาธิบดีของเขาก็โดนกลุ่มเสื้อกั๊กเหลือง นะครับ เขาพาภรรยา กับตัวเองเนี่ย <coughs> ไปสวนสาธารณะในฝรั่งเศสปรากฏว่าโดนกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองเข้าไปล้อมนะครับแล้วก็ไปถามเรื่องของ ความไม่ชอบมาพากลนะครับในการบริหารของเขาแล้วก็บอกว่าคุณต้องเป็นควรรับผิดชอบ นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นและคุณเข้ามาเพื่อมีหน้าที่รับใช้ผม เอ็มเรียมาครองบอกว่าเข้าใจมันเป็นประชาธิปไตยที่คุณจะสามารถพูดได้ก็โดนล้อมโดนด่าสารพัด นะครับเขาบอกให้สั่งให้ตำรวจเอาตำรวจออกไปเกิดการปะทะกันทางคารมเกิดขึ้นระหว่างประธานาธิบดีกับประชาชนที่ต่อต้านเขา ในขณะที่รัฐเท็กซัสฮะ ปรากฏว่าเพิ่มรถห้องเย็นไว้เก็บศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นนะครับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าสอง เคาน์ตี้ในรัฐเท็กซัสนะครับต้องเสริมรถบรรทุกห้องเย็นเพิ่มเติมหลังโรงศพโรงเก็บศพเต็มความบรรจุ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ยังคงรุนแรงในรัฐนี้ นะครับซึ่งปรากฏว่าผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า เข้ารักษาตัวยังโรงพยาบาลต่างๆในเท็กซัสสูงขึ้นอย่างมากนะครับ ซานตาอันโตนิโอนะครับ County แล้วก็เบนซา County ต้องนำรถบรรทุกศพบรรทุกห้องเย็นเข้ามาเสริมเพิ่มเติมเพื่อทำการบรรทุกศพทั้งหลายที่อยู่ในสภาพเต็มความจุแล้วห้องเก็บศพไม่พอเอาห้องเอารถมาบรรจุ ศพแทน ในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบราซิลฮะ ปรากฏว่าทะลุสองล้านคนนะครับ รอยเตอร์รายงานว่าบราซิล นะครับ มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสม พุ่งสูงขึ้นสองล้านคนนะครับด้วยแทบไม่ปรากฏสัญญาณว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อชะลอตัวลงในขณะที่ ประชาชนส่งเสียงขุ่นเคืองหนักหน่วงมากขึ้นต่อแนวทางการรับมือโควิด สิบเก้า ใหม่ของประธานาธิบดีของเขานะครับกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น สี่หมื่นห้าพัน ราย ในระยะเวลา สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาและผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเสียชีวิตนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นาย นะครับส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม สองล้านนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนเสียชีวิต เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบแปด คน เพียง ยี่สิบเจ็ด ล้านวันนะฮะหลังจากพบผู้ติดเชื้อแตะระดับ หนึ่ง ล้านคนบราซิลเป็นชาติที่ได้รับผลกระทบกับโควิด สิบเก้า หนักหน่วงที่สุดของโลกนะครับเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาซึ่งมีผู้ติดเชื้อสะสมสูงถึง สอง ล้านคน ขณะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศแห่งนี้ยืนยันพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบ สี่หมื่น คนในแต่ละวันนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ยังหนักนะครับหนักถึงหนักมาก สภาวะเศรษฐกิจ นะครับปรากฏว่าราคาน้ำมันร่วงทองคำร่วง สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบหลังตัวเลข ของ ผู้ขอสวัสดิการว่างงานพุ่งสูงขึ้น สำนักข่าว Market Watch กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับราคาน้ำมันขยับลงเล็กน้อย หลัง โอเปก เห็นพ้องผ่อนปรนมาตรการนะครับลดกำลังการผลิตส่วน Wall Street ปิดลบนะครับจากตัวเลขสวัสดิการคนว่างงานที่สูงลิ่วและผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ขณะที่ทองคำดิ่งแรง นะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่นานจะเกิดสงครามไม่รู้จะเกิดสงครามที่ไหนเกิดแบบนี้นะครับ ในขณะที่ห้าง Walmart นะครับทนไม่ไหวออกกฎหมายออกกฎด่วนนะครับให้ผู้ลูกค้าต้องสวมหน้ากากเข้าร้านหลัง เคสโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้นไม่หยุดในสหรัฐอเมริกา สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าห้างยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะครับเป็นต้นว่า Walmart นะครับ Kroger Target นะครับร้านขายยา ซี วี เอส แล้วก็ Walgreens นะครับล่าสุดออกกฎหมายให้ลูกค้าออกกฎนะให้ลูกค้าต้องสวมหน้ากากภายในร้าน มีผลบังคับใช้เร็วที่สุดในสัปดาห์หน้า มีบางห้างถึงขั้นถ้าหากลูกค้าไม่มีหน้ากาก ติดมือเข้ามาทางห้างจะเตรียมให้บริเวณทางเข้านะครับ กันพนักงานในร้าน ถูกลูกค้ายิงเกิดขึ้นหลัง สามสิบเก้า รัฐทั่วอเมริกันนะพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุอันดับหนึ่งของโลกนะแล้วก็เอาไม่อยู่เลยทีเดียว นะครับปรากฏว่าอเมริกันชนนะล่าสุดมีผู้ติดเชื้ออยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รายในวันเดียวทรัมป์ไฟเขียวให้นักศึกษา ชาติยุโรปเข้าสหรัฐอเมริกาแบบเสรีนะครับไม่ถูกโควิด สิบเก้า แบน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกามีการแถลงฮะว่านักศึกษาต่างชาติจากยุโรปสามารถเดินทางเข้าประเทศได้ รับการยกเว้นข้อจำกัดการเดินทางนะครับเนื่องจากโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นท่ามกลางสถิติสุดช็อกนะครับสหรัฐมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ราย และตัวเลขเสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ราย นะครับรอยเตอร์รายงานว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะครับแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย ติดเชื้อ สิบสามจุดเจ็ด ล้านนะก็ ซึ่งอ้างอิงจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ก็เกือบ สิบสี่ ล้านแล้วนะครับนี่ก็ภาพรวมในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เรียนท่านผู้ชมและหุ้นส่วนนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ในเชิงการสังเคราะห์ยังเดินอยู่บนหลักนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่อ่านมาเนี่ยคือปรากฏการณ์เท่านั้นนะครับผมเรียนไว้หลักในเชิงการสังเคราะห์หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนั้นมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งจุดห้า ล้านผมประเมินในเชิงสถิติว่าจะต้องทะลุ เก้าถึงสิบ ล้านคนตอนนี้ทะลุเรียบร้อย นะครับแล้วก็จะหนักขึ้นหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน แล้วก็เกิดการสูญเสียจะเกิดขึ้นมากนะครับแล้วคนป่วยจะเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม อีกรอบหนึ่งนะครับก็เตรียมพร้อมให้ดี ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไปคือช่วงนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงบางประการในเชิงสถิติ นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ภัยธรรมชาติ นะครับการล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้คนไทยต้องการสูงๆโควิด สิบเก้า ยังคงจะหนักต่อเนื่องนะครับไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างไร ก็คงต้องดูหลังวันที่ สาม พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์นะครับในเชิงการสังเคราะห์นะครับมันเกิดจากสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธทองลงแบบนี้ นั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดสงครามอาวุธสูงมากนะครับจับตามองให้ดีนะครับขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้วาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American นั้นก็ต้องมาก่อนเป็นประเด็นสำคัญสงครามที่ว่าถึงเนี่ยมันอาจจะเกิดในเอเชียเพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกาเอากำลังมาตรึงในเอเชียแล้วก็มีการเดินสาย ขอประเทศในเอเชียเข้าร่วมกันทำการลุมโจมตีจีนแล้วนะครับการที่ทองตกลงแบบนี้กำลังมีการกว้านซื้อทองเกิดขึ้น เล่นเกมทองกว้านซื้อทองเพื่อใช้ในการทำสงครามโอกาสจะเกิดสงครามในเอเชียบูรพา นะครับหรือตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีความเป็นไปได้สูง นะครับนั่นหมายความว่าพวกเราประชาชนคนไทยต้องจับตามองกันให้ดีฮะและโควิด สิบเก้า ก็จะระบาดเพิ่มสูงขึ้นยกต่อไป ยี่สิ สิบสาม กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจับตามองให้ดี นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ